อีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างง่ายมากๆนะครับในเว็บไซต์ educaplay.com นั่นก็คือเกมจับคู่นั่นเอง เราเพียงแค่ใส่เนื้อหาของเราลงไปก็ได้เกมสนุกๆไปใช้แล้วนะครับ ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ หนึ่งเว็บไซต์ที่เป็น The Best แห่งปี educaplay.com คุณครูสมัครสมาชิกกันหรือยังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คุณครูท่านใดหรือท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ educaplay.com นะครับก็อ้อนวอนเชิญชวนให้ไปสมัครกันนะครับ เพราะตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่แน่ใจและไม่สามารถตอบได้ว่าจะฟรีอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นรีบไปสมัครกันนะครับผม ในวันนี้ครับเราเดินทางมาถึงตอนที่ 17 episode ที่ 17 แล้วนะครับ และในวันนี้จะพาไปสร้างอีกหนึ่งเกมจับคู่นะครับ Matching Game ตรงนี้ ซึ่งสร้างง่ายมากๆ แล้วก็นำไปใช้ได้ทุกรายวิชาทุกเนื้อหาเลยนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ เราก็จะมาในส่วนของ New Activity นะครับ แล้วกดไปที่ Matching Game นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับคล้ายๆกันกับหลายๆเกมกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นเกมนะครับ จับคู่ TDS Mix นะครับ อาจจะสร้างรวมๆกันนะครับ หรือไม่แน่ก็อาจจะขออนุญาตหยิบยกเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีมาสร้างนะครับ แต่เน้นย้ำเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครดูคลิปไปหลายคลิปจะรู้แล้วว่าผมจะพูดอะไรนะครับ นั่นก็คือสร้างได้ทุกวิชาทุกเนื้อหาที่คุณครูสอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะสอนวิชาไหนเนื้อหาอะไรก็สามารถสร้างได้นะครับโอเค ตรงนี้ผมจะขออนุญาตคัดลอกมาเลยนะครับ ในส่วนของ knowledge area นะครับ จะเลือกเป็นอื่นๆก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกอายุเป็น 6 ปีนะครับ แล้วกดปุ่ม next เลย หลังจากที่กดปุ่ม next แล้วนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาให้เรียนรู้ก่อนนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตกดกากบาทนะครับ แล้วกดในส่วนของ general data นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม general data แล้วนะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญหลักๆอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของ way to the activity นะครับ ก็คือจะให้เป็นการจับคู่แบบลิงก์เชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการจัดกลุ่ม ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะลองเลือกแบบที่ 2 นะครับ time limit นะครับ จะขอไม่จับเวลาแล้วก็การตอบผิดเนี่ยนะครับ คืออนุญาตให้ตอบผิดได้ 3 ครั้งแล้วกดปุ่ม send เลยนะครับ ทุกท่านจะลองดูในวิธีการที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตลองแบบนี้นะครับ ในส่วนสำคัญครับก็คือในส่วนของกลุ่มนะครับ เราจะกด add group ตรงนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่านะครับมีกรุ๊ปขึ้นมาแล้ว1กรุ๊ปนะครับ สมมุติว่าผมลองสร้างเป็นนะครับ ตรงนี้เป็น อุปกรณ์รับข้อมูลก็แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ อุปกรณ์รับข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะขออนุญาตเขียนนะครับ เมาส์ แป้นพิมพ์ อันนี้เป็น รับข้อมูลนะครับ เมาส์แป้นพิมพ์ ไมโครโฟน อีกสักอันหนึ่งนะครับ สแกนเนอร์ โอเคนะครับ แล้วกดปุ่ม send นะครับ ได้มา1กลุ่มแล้วนะครับ ลอง add กลุ่มเพิ่มนะครับโอเค อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ แสดงผล ข้อมูลนะครับ ก็จะมี หน้าจอนะครับ มีลำโพง มีเครื่องพิมพ์นะครับ มีเครื่องพิมพ์แล้วก็ มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนึกก่อนนะครับ หน้าจอลำโพง เครื่องพิมพ์ โปรเจคเตอร์นะครับโอเค โปรเจคเตอร์ แล้วกดปุ่ม send นะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของการสร้างเกมเนี่ยขึ้นมาสูงถึง 74% นะครับ แล้วถ้าเกิดกดคลิกไปที่ตัวเลข 74 จะเห็นว่านะครับตอนนี้จะยังไม่สามารถบันทึกเกมได้ เพราะเรายังไม่ได้ใส่แท็กนะครับ แล้วก็มีการแนะนำว่าทั้งหมดของเกมเนี่ยควรมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ควรมีกรุ๊ปเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะอนุโลมให้สามารถกดผ่านไปได้นะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตใส่แท็กก่อนนะครับ ใส่คำว่าเกมลงไปนะครับ มีแท็กค่าตั้งต้นอยู่แล้ว 1 อันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้สามารถกดเผยแพร่เกมได้แล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตข้ามการ preview หรือแสดงตัวอย่างไปเลยนะครับ จะขออนุญาตกดเผยแพร่เกม Publish Activity เลยครับ Publish เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นเกมพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาหน้าของเกมแล้วนะครับ กด Start เลยนะครับมาลองทดสอบกันนะครับ จะขออนุญาตกด Reload ครั้งหนึ่งก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เข้ามาก่อน เพราะว่ามีการปรับตั้งค่าเล็กน้อยนะครับ อุปกรณ์รับข้อมูลนะครับ มาลองดูนะครับ ก็จะมีแป้นพิมพ์ มีเมาส์ มีสแกนเนอร์ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ โอเค แบบนี้จบเลยนะครับ ในกรณีที่จบเลยถามว่าทำไมถึงจบเลย เรายังไม่ได้แยกอีกอันนึงออกจากอีกอันนึงเลยนะครับ แต่พอดีว่านะครับจำได้ไหมครับว่าตอนที่เราตั้งค่าเนี่ยนะครับ เราตั้งค่าเป็นแบบจัดกรุ๊ปนะครับตั้งค่าเป็นแบบจัดกรุ๊ปก็เลยคือเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ พอเราแยกกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งถูกอีกกรุ๊ปหนึ่งก็ถูกโดยปริยายเลย แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่านะครับเป็นลิงก์นะครับ Linking all the element เนี่ยนะครับลองกด send ดูนะครับแล้วลองกด reload เกมนะครับลองกด play again นะครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีการบอกว่าเราจะต้องกดอะไรก่อนนะครับเราจะต้องจัดกลุ่มเองนะครับอย่างเช่นกดหน้าจอนะครับคือต้องมองเองนะครับว่าในแผ่นป้ายที่มีอยู่เนี่ยน่าจะทำให้เราทำอะไรนะครับให้เราแยกกลุ่มของอะไรนะครับเช่นแยกกลุ่มของผลไม้ออกจากสัตว์แยกกลุ่มของ อุปกรณ์รับข้อมูลออกจากอุปกรณ์แสดงผลนะครับเป็นลักษณะแบบนี้พอเรากดไปอันนึงถึงจะขึ้นมาบอกว่าเราจะต้องแยกนะครับหรือว่าเลือกกลุ่มของอะไรก่อนนั่นเองนะครับ อุปกรณ์แสดงผลก็จะมีหน้าจอมีลำโพงมีเครื่องพิมพ์มีโปรเจคเตอร์นะครับ เล่นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะต้องกดอีกครั้งหนึ่งในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับถึงจะสำเร็จในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับเวลานำไปเล่นคุณครูก็ลองตั้งค่าดูก็แล้วกันนะครับว่าจะให้นักเรียนเนี่ยเล่นแบบไหนความยากง่ายประมาณไหนนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้กันได้บ้างไม่มากก็น้อยตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเป็นเกมจับคู่ธรรมดานะครับแต่พอมาเห็นว่าเป็นเกมจัดกลุ่มได้นะครับจัดกลุ่มจัดประเภทจัดหมวดหมู่ได้เนี่ยนะครับมันก็ยังส่งเสริมเรื่องของกระบวนการคิดวิเคราะห์ให้กับนักเรียนด้วยเป็นเกมด้วยเสริมความรู้ด้วยนะครับนี่คือยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและตอนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับจะเรียกว่าโฆษณาก็ได้นะครับก็คือ ตอนนี้นะครับในปีนี้เนี่ย TEACHDENT shared ตั้งใจจะทำ YouTube Short นะครับสำหรับคุณครูหรือว่าท่านใดนะครับที่อาจจะยังไม่มีเวลาดูคลิปเต็มๆนะครับให้ดูคลิปสั้นๆก่อนแล้วหลังจากเรียนรู้ในคลิปสั้นๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดอยากเรียนรู้ฉบับเต็มก็ไปที่ Google หรือ YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อเครื่องมือนั้นเกมนั้นสื่อนั้นเว้นวรรคคำว่า TEACHDENT shared แล้วก็ไปชมแบบเต็มๆกันต่อได้เลยนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมีคลิปสั้นนะครับถึง15คลิปวิดีโอแล้วใครที่ยังไม่ได้รับชมก็แนะนำเชิญชวนให้ย้อนกลับไปเลือกชมเลือกที่สนใจได้นะครับคลิปนี้ต้องเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ